หลังเลิกเล่นครับมาราโดน่ากลายเป็นโค้ชเคยคุมทีมชาติอาร์เจนตินาและอีกหลายทีมทั่วโลกครับเขาไม่ได้ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่เหมือนตอนเป็นนักเตะครับแต่ทุกทีมที่เขาไปคุมเนี่ยก็ได้พลังใจจากชื่อของเขาเสมอ ปี 2010 ครับเขาเคยคุมทีมชาติอาร์เจนตินาลุยศึกฟุตบอลโลกที่แอฟริกาใต้แม้ทีมจะหยุดที่รอบ 8 ทีมสุดท้าย แต่ภาพที่มาราโดน่ายืนสั่งข้างสนาม ส่งเสียงเชียร์กระโดดดีใจไปกับลูกทีม มันทำให้แฟนๆทั่วโลกเนี่ยยิ้มตาม เขายังไปคุมทีมในหลายประเทศครับ ทั้งเม็กซิโก UAE และอาร์เจนตินาเอง แม้ผลงานจะไม่หวือหวา แต่ทุกทีมที่เขาไป เขาเป็นเหมือนแรงบันดาลใจที่มีชีวิต นอกจากการเป็นโค้ชครับ เขายังเป็นคนดังที่ถูกสื่อเนี่ยจับตามองตลอด บางครั้งก็มีข่าวฉาว บางครั้งก็มีเรื่องตลกๆ แต่ไม่ว่าอย่างไร เขาก็ยังเป็นดิเอโก้ที่แฟนๆเนี่ยอยากเห็น จนกระทั่งในปี 2020 ครับ เขาเสียชีวิตด้วยภาวะหัวใจล้มเหลว ทันทีที่ข่าวออกมาครับ โลกทั้งใบเนี่ยหยุดนิ่งไปชั่วขณะ ทั้งนักเตะ คนดังแฟนบอลต่างออกมาไว้อาลัย สนามซานเปาโลของนาโปลี ถึงกับเปลี่ยนชื่อเป็นสตาดิโอดิเอโกอาร์มันโดมาราโดน่าเพื่อให้เขาอยู่ในใจของแฟนบอลตลอดไปครับ